ฉันชื่อนิว อายุสิบห้าปี ถึงหนุ่ยยอรอ แต่หนุ่ยก็มีผัวแล้วนะ นั่นแม่หนุ่ยผัวแกตายไปนานแหละ ไม่ใช่ว่าแกตายจากเราสองคนไปนะ แต่หมายถึงว่าแกได้ตายจากใจเราสองคนไปนานแล้ว พอพอไปติดเมียน้อย ไม่เคยดูแลหรือส่งเสียเราสองคนเลย
ฮัลโหลคุณแฟน ทำไรอยู่อ่ะกินข้าวแล้วไหมกินข้าวด้วยนะก็เป็นห่วง
ลุงโอนตังค์ให้หน่อยกันสามร้อยนี่จะเอาไปทำรายงาน
ไม่ต้องโอนให้มันลอกมันเอาไปเที่ยวแล้ว
อุ๊ย ตังค์ค้าแล้ว ขอบคุณนะลุง น่ารักที่สุดเลย
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องโอนให้มันนี่งอนเลยนะตอนเตียงเตียงมาห่อด้วยนะแต่ว่า
แหม แกบอกแต่อย่างเดียวคุณแฟน ใส่แม่ไม่เดียวพัวแม่ก็คุยกับลุงนั้นมาห้าปีแล้วนี่
ไม่เรียกพูดได้ปลื้มได้จดทะเบียนกับแม่ที่ไม่อายป้า
อุ้ยแม่พ่อหนุ่ยมาแล้วหนุ่ยไปเรียนก่อนนะ
มึงคบกันกี่วันแล้วนี่เป็นมึงเรียกพวกเต็มป้าแล้ว
ถึงสามเดือนเนาะ
มึงอยากแก้ได้เร่งเนี่ยนี่วะ
สวัสดีครับแม่
เดี๋ยวป้าก่อนก็ได้นะบูมนี่ป้าหนูอยากได้มารับมาส่งนะเดี๋ยวห้ามผ่าพลไปไหนเดี๋ยวก็ห้ามเกินเลยเด็ดขาดเข้าใจคำว่าเกินเลยไหมบูม
ครับ
ไปไปนิวไป เดี๋ยวไปโรงเรียนไส้เรารับผิดชอบรวมสองคนนะแม่ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ไปถึงโรงเรียนนะ
ค่ะ ไปละพ่อค่ะ
นี่มึงถอยห่างเอาไว้เตียนิวนางจิตแรง เด็กสมัยนี้เสมจบแค่มาพวกกันแรงวะชอบเอาโซ่มาลำตัวเองอยู่ใจชีวิตได้กลุ่มก้อนไม่ได้ จัดนักใจแทนคนคน
ใช้พวกกูไม่รับได้เลยวะซายกเป็นทอมแน่เลยวะ
แหมเดี๋ยวก็เต็มปากเลยนะได้แล้วหรอ
ไม่ที่แค่ไปไหนเรา
ไม่แคบเดี๋ยวมาตัวอื่นขับไปแดกแล้วแหละ
เออวะ นั่น นี่ไงโทรลงมาแล้ว ฮัลโหล ว่างที่รับสายนะไปไหนมา
ไม่พี่รับอยู่
ว่าจะให้มารับอีท ถ้าไม่รับสายวันหลังไม่ต้องมารับเลยนะ
โอ้เขาก็เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปรับนะ
โอเคมาทางล่างนะ
ครับ
มึงมึงกูฝากเช็คชื่อกันนะ
ได้เลยมึง
ขันว่านาไม่ใช่ใครกูอะมึงบอกกูนะเดี๋ยวกูจัดการ
ได้
เจ็บปะ
ไว้ที่บ้านลุงแกไปห้องน้ำหรือเปล่าไม่ไปกัน
มีอาการในนี้ได้นี่เนี่ย
เซ็งเซ็งอ่ะ
อ๋อ
บูม ถ้าเกิดว่าบูมได้เราแล้วอ่ะ บูมยังอยากมีคนอื่นปะ
ไหนเคยเห็นมีไหมสามเดือนที่ผ่านมา
แกให้จับได้ก็แล้วกัน แม่วันนี้หนุ่ยไปทำงานมาให้คิวนะ เมียไม่อยู่เหรอ อีนี่ใคร
อ๋อไอยูไง
แล้วทำไมถึงถักปะเนี่ย
อ๋อก็ก็ไม่อยากเอ็นหน้าน้องมันท่ามาหลายรอบเนี่ย เจ้าไม่เจอใจกันเนอะ
โอ้ขอโทษโอ้ดีกันดีกันดีกันโอ้ขอโทษขอโทษดีกันนะดีกันนะ
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่
<laughs> ดีกันแล้วขอโทษอ๋อแล้วเนี่ย แม่ ไปเดินออกไปบ้านคิวนะ
ช่วงนี้ไปบ่อยนะบ้านไอคิวไม่ใช่ว่าพลไปให้บูมแล้วเลย
อืมเพอเลยแม่น้องเป็นเศร้าเป็นแซ่แล้วนะอยู่พรูแล้วบ้านคุณชาย
อ๋อ
จ้า อุ้ยแม่ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
น้องน้องอยากไปแน่ไหม
มึงไม่น่าไปไหนเลย มึงมายุ่งกับพวกกูไหมนี่
มึงมั่นใจได้ไงวะพวกมึงมันนอนอยู่กับกูทุกคืน
มึงพูดพันนี้มาตอบกูว่ามา
หยุด ช่วยตอบกันเองทำไมไรอ่ะสู้ทุโร่ต่างคูคนที่โทษตอบกันคือผู้ชายเนาะ
เออจริงไหม
เออจริงปะ
เรื่องแค่บอกเลยว่าตอบได้นะแต่บอกบอก
มึงโดนไหนอีอีแล้วอีสัตว์ตาย
อุ้ยคนใจ ใจคนใจไม่แหละกูเลยวะ มึง
โอ้ยมึงบ้าบ้างก็ได้อย่างคนชายเนี่ยมึงดูตัวอย่างอย่างกูดิเจ็บแบบจำเว้ย ขึ้นมาห้าเลยนะกูจะไม่มีแฟนเลย กูอยู่แบบนี้สนุกกว่าเยอะเลยอยู่กับมึงอะ เนาะกินเลยกินเลย กินเลยกินเลยกินเลย กินเยอะๆเลยมึง นี่นี่นี่ ที่เด็ดมากละร้านผีเสื้อเดะ มึงจ่ายตังค์ให้กูกันนะ ได้ไหม อุ้ย